คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาคุยถึงเรื่องผีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็โอเค แม้จะเป็นการบันทึกเทปผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดอีกหนึ่งระลอกนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่กำลังดูรายการกันอยู่แฟนรายการทุกท่านก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ รวมทั้งขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเราด้วยแล้วกันนะครับ คลินิกแพทย์หญิงสุธาทิพย์จังหวัดสระแก้วนะครับ ที่นอกจากจะติดตามดูทุกตอนละก็มีการสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ในในเทปต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ อีกหนึ่ง ที่เราจะต้องขอบคุณนะครับ นั่นก็คือ The Ghost Radio นะครับ ที่อนุญาตให้เราเอาเรื่องราวต่างๆที่ มีการดูกันเยอะ มีการมีประเด็นที่แบบ เกิดคำถามขึ้นมาว่า ผีในลักษณะต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องราวต่างๆที่น่ากลัวมากๆเนี่ย พอมาเจอสถานการณ์จริงๆอ่ะเราจะรับมือยังไง เราจะวิเคราะห์ผีที่เกิดขึ้นแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นยังไงนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่เกี่ยวกับผีเหมือนกันนะครับ โดยชื่อเรื่องก็คือโรงแรมร้อยศพนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณกบนะครับ เล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นก็ถ้าใครทันเนี่ย ก็น่าจะรู้กันว่าทางภาคใต้เราก็จะมีเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมสึนามินะครับ
อืม
โรงแรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่อยู่ติดกับทะเลแล้วก็ เหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนั้นมีคนเสียชีวิตเป็นร้อยที่โรงแรมนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ สถานการณ์ที่คุณกบเขาเล่าให้ฟังนะครับ คุณกบเนี่ยจริงๆพื้นเพเนี่ยเป็นคน จังหวัดทางภาคอีสาน แต่ว่าก็ไปทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคใต้นะครับ ก็คือไปทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้เป็นพนักงานโรงแรมนะครับ ก็มีหน้าที่ ต้อนรับ เป็นพนักงานต้อนรับ ทางของทางโรงแรม วันนั้นนะครับ วันก่อน เมื่อคืนนั้นอ่ะที่เขาเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือมีแขกมาเข้ามาพัก แต่เข้ามาดึกแล้วนะครับ เข้ามาดึกแล้วประมาณคือหลังเที่ยงคืนไปแล้วล่ะ เขาก็เลย พาแขกเนี่ยไปเข้าห้อง ก็คือพาไปที่ห้อง เพราะว่าต้องไปคอยดูบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับการเป็นพนักงานบริการเนี่ย ซึ่งการที่จะไปตรงตรงนั้นนะด้วยโรงแรมเขาใหญ่เนี่ยก็ต้องขับรถกอล์ฟไป อ่าขับรถกอล์ฟพา แขกขึ้นไปบนห้องเสร็จแล้วที่ห้องหนึ่งสองสามนะครับ ที่ห้องนี้ก็คือพอเข้าไป แล้วก็นั่งคุย ยืนคุยกับแขกว่านี่นะครับ ของอยู่ตรงมุมนี้อะไรยังไง อันนี้ใช้ยังไงแอร์เปิดตรงไหน ปรากฏว่ามีเสียงกด ออดที่หน้าห้อง คือเป็นระบบโรงแรมที่เป็นกดออดหน้าห้องนะครับ ติ้งนอง เขาก็เอ๊ะ ใครมากดตอนนี้ เพราะว่าตอนนั้นอะณเวลานั้นในโรงแรมมีคนมีพนักงานอยู่แค่ห้าคน นอกนั้นก็จะเป็นแบบคนที่อยู่พักอยู่ในโรงแรมนะครับ ก็เลยเดินไปดูที่ตาแมว ปรากฏว่าไม่มี ก็เลยเอะใจก็เลยบอก ทางผู้ที่มาเช่าก็คือลูกค้าบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอก คงจะเป็นการเหมือนเดินเช็คแต่ละห้องเห็นรองเท้าวางอยู่หน้าห้องนะครับเสร็จคุยกันต่ออีกแป๊บเดียวได้ยินเสียงกดกริ่งอีกนะครับนิ่งนองอีกรอบนึง
อืม
คราวนี้ ก็เลยบอกกับลูกค้าว่าเฮ้ยอาจจะเป็นระบบรวน ก็เลยขอตัวตอนนั้นเริ่มใจไม่ดีแล้ว ก็เลยขอตัวออกจากห้องนั้นนะครับแล้วก็รีบไปขึ้นรถกอล์ฟ
อืม
เพื่อที่จะขับกลับไปที่ที่ตัวเองทำงานก็คือที่ล็อบบี้นะครับปรากฏว่า ขณะที่กำลังขึ้นรถ แล้วก็สตาร์ทรถ มันก็จะมีไฟสว่างขึ้นมาแล้วดูกระจกหลังเห็นเป็นเงา เห็นเป็นเงาอยู่ที่หลังรถนะครับเหมือนเวลามีคนนั่งนะฮะเป็นเงาดำๆนั่งอยู่ ก็ตกใจแต่หันไปแล้วไม่เจออะไร ก็เลยรีบวิ่ง คราวนี้ทิ้งรถเลยครับวิ่งหนี วิ่งหนีไปที่จะไปที่ตรงล็อบบี้ซึ่งมันระหว่างทางมันก็ผ่านห้องต่างๆจนไปผ่านห้องสปา มองไปในห้องสปาซึ่งอยู่ห่างไปพอสมควรเป็นทางลึกเข้าไปนะครับ
อืม
ก็เห็นว่า มี คนคนหนึ่งอยู่หลังประตูคือประตูสปาเนี่ยถ้าเราเคยไปอย่างเช่นตามคลับเฮาส์ต่างๆหรือว่าอย่างเช่น อย่างเช่นนิติบุคคลบ้านผมก็เหมือนกันประตูมันจะเป็นประตูผลักแบบสองสองด้านนะครับเหมือนห้องน้ำเราเคยเห็นไหมฮะ เป็นประตูไม้ที่แบบกั้นสองอันแล้วก็ผลัก ให้ คือเห็นหัวขึ้นมาได้แล้วก็เห็นขาลงไปได้ อ่าเป็นประตูแบบบานแบบคาวบอยอารมณ์ประมาณนั้น
อืม อืม
เห็นผู้หญิง ยืนหันหลังให้อยู่ อ่ามัดมวยผมเป็นเป็นโดนัทเลย เป็นผู้หญิงแน่นอนเพราะว่ามัดแล้วก็เป็นเสื้อแบบ เขาเรียกว่าเป็นสบายอ่ะเป็นชุดไทยอ่ะครับเป็นสบายคาดแล้วก็เห็นไหล่ เขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้เพราะว่าเอ๊ะใครจะมาอยู่ตอนนั้นประมาณเกือบเกือบตีสองแล้วนะครับ เดินเข้าไปดูปรากฏว่า มองลงไปข้างล่าง นี่หัวนี่เป็นประตูบานไม้ข้างล่าง ไม่มีขาครับ
อืม
แน่นอน <laughs> ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ไม่ใช่คนแน่นอนนะครับ เขาเลยรีบวิ่งไปที่เคาน์เตอร์ครับผม แล้วก็ไปเจอกับหัวหน้า ซึ่งทีนี้ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หัวหน้าฟัง หัวหน้าสรุปให้ฟังครับว่าจริงๆแล้ว หัวหน้าเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ยังไม่เคยเกิดเหตุสึนามิหลังจากเกิดเหตุสึนามิเนี่ยปรากฏว่ามีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นในโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งที่มาที่ไปที่เล่าให้ฟังนะครับหัวหน้าบอกว่า ตอนที่อยู่ที่ห้องนั้นน่ะที่มีเสียงกดกริ่งอ่ะน่าจะเป็นพี่ยาม ไม่ใช่พี่ยามครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกเป็น room boy ครับ room boy ก็คือคอยเคาะคอยบอกแขกคอยอัปเดตเรื่องราวถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งในวันที่เกิดเหตุสึนามิเนี่ยเหมือนเขาเขาทำหน้าที่เป็นการวิ่งคอยกดกริ่งบอกทุกห้องครับเตือนเหตุนะฮะแต่ว่าสุดท้ายไปจบอยู่ที่ห้องหนึ่งสองสามแล้วอาจจะเป็นช่วงที่ น้ำซัดมาพอดีเขาเลยไปตายอยู่ตรงนั้นในหน้าที่ ตายคาหน้าที่เลยหน้าที่ก็คือกดกริ่ง ซึ่งเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในสปานั้นก็คือ เป็นหัวหน้าสปานะครับเป็น reception ที่คอยต้อนรับก็คือจะแต่งชุดแบบนั้นจะเป็นชุดแบบไทยๆนะฮะคนอื่นก็จะแต่งชุดแบบธรรมดาเพื่อจะนวดให้สะดวกแต่คนนี้จะเป็นหัวหน้าซึ่งก็เสียชีวิตอยู่ในวันนั้นเหมือนกันนะครับก็จะมาปรากฏตัว นอกจากนั้นนะครับมีคนเห็นเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพนักงานทำความสะอาดบ่อน้ำ สระว่ายน้ำอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าห้อง ทำงานต่างๆที่มีพนักงานมาทำความสะอาดหรือว่ามีคนเห็นคนที่เสียชีวิต ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในโรงแรมนี้นะครับเป็นร้อยศพ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับถ้าอยากจะฟังหลอนหลอนๆเนี่ยต้องไปฟังจากคลิปหลักเลยนะครับในช่อง The Ghost Radio แต่วันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยก็คือการเสียชีวิตของคนพร้อมๆกันเป็นร้อยคนเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้าง เขาจะต้องทำบุญกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้ เขาจะอยู่ตรงนั้นไปอีกนานแค่ไหนสำหรับผีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับและคนที่อยู่ตรงนั้น ที่ต้องอยู่ต่อนะครับจะรับมือยังไงโดยเฉพาะพนักงานโรงแรมที่เคยเจอ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะขอความเห็นจากอาจารย์รอบทิศครับผม
ครับก็จริงๆก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่มีคนเล่ากันไม่รู้จบถ้าเกิดใครไปเที่ยวทางภาคใต้ในช่วงนั้นนะครับ คือจริงๆถ้าเกิดเคสแบบนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นลักษณะของการตายก่อนหมดอายุขัยแน่นอนเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ เป็นการตายแบบไม่ได้เตรียมตัวด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อตายก่อนหมดอายุขัยแล้วแบบเป็นการตายโดยที่แบบไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ป่วยตายอะไรโดยปกติเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นสัมภเวสี เพราะว่าคนที่ไปเที่ยวไปอะไรส่วนใหญ่บางครั้งก็เป็นฝรั่งบางครั้งก็เป็นนักท่องเที่ยวคือไม่ใช่คนแบบทำบุญกุศลอะไรที่แบบพอตายแล้วจะขึ้นสวรรค์ ได้ทันทีหรือว่าก็ไม่ได้เป็นโจรชั่วอะไรที่แบบจะลงนรกได้ทันทีเพราะฉะนั้นพอมันตายโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ตายโดยที่ยังมีความงงความห่วงความกังวลมันก็จะค้างอยู่แถวนั้น
ครับ
แต่ถามว่าทุกคนที่ตายเป็นร้อยจะค้างอยู่ที่นั่นหมดไหมก็ไม่จำเป็น ถ้าเป็นในกรณีที่คนคนนั้นแบบก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยเขาเคยทำบุญทำกุศลเคยสวดมนต์เคยอะไรมาบ้าง พวกนี้บางครั้งมีกำลังพอมีกำลังพอรู้ตัว เขาก็กลับบ้านเขา ซึ่งสำหรับเรื่องของดวงจิตเนี่ยต่อให้บ้านเขาอยู่กรุงเทพหรือเชียงใหม่และตรงนั้นเป็นภูเก็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่เขานึกเขาก็กลับได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าถ้าสมมติตายร้อยคนจะต้องอยู่ทั้งร้อยคน
อืม
แต่ถามว่ามันจะมีสักกี่คนที่ไปเที่ยวพักผ่อนแบบนี้แล้วจะเป็นคนที่ปฏิบัติสวดมนต์มันก็อาจจะไม่มากรวมทั้งบางทีก็เป็นฝรั่งที่เขาไม่รู้เรื่องของการทำบุญเรื่องอะไรด้วยเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะค้างอยู่ตรงนั้นด้วยทั้งค้างด้วยความงงทั้งค้างด้วยที่ตัวเองไม่มีพลังงานพอที่จะไปไหน ทีนี้พอค้างด้วยความงงปุ๊บ
อืม
มันก็จะเกิดอาการอย่างที่เอสเล่าให้ฟังอย่าง เสียงกริ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ก็คือมันตายอย่างนั้นน่ะมันก็ยังงงๆเอ้ยฉันตายหรือยังมันก็ยังเหมือนก็จะตัวเองพยายามทำหน้าที่ตามปกติหรือคนที่ไปแบบตักตะไคร่ตามสระว่ายน้ำก็บางครั้งมันก็ก็ตายตรงนั้นน่ะมันก็จะทำงานซ้ำๆของมันอยู่อย่างนั้นก็ตักตะไคร่ปกติหรือไปคอยยืนอยู่ในสปา ตามปกติไม่ได้ไปไหนก็จะวนเวียนอยู่แถวนั้นแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนเห็นเพราะอย่างที่เราเคยคุยเรื่องคนเห็นผีไปแล้วว่า ผีพวกนี้ไม่ได้มีพลังงานมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ผ่านมาไม่ได้เป็นคนที่ปฏิบัติจนจิตละเอียดสามารถจะมองเห็นได้โดยตรงก็อาจจะต้องเป็นคนอย่างคนที่เล่าเรื่องเนี่ยคาดว่าเป็นจังหวะคือมันเป็นช่วงมืดๆดึกๆซึ่งมันเป็นบรรยากาศเย็นๆสบายๆเบาๆจิตมันจะแบบ คงง่วงๆหน่อยๆอ่ะ ช่วงเคลิ้มๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะสัมผัสกับมิติวิญญาณได้ดีซึ่งนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเราชอบเห็นผีมา ที่ปลายเตียงจริงๆมันอยู่ทั้งวันแหละแต่เราเพิ่งเคลิ้มช่วงนั้นที่มันจะเห็น
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันเขาก็คงเห็นช่วงนั้นประกอบกับความมืดทำให้บางครั้งผีที่มีพลังงานน้อยๆที่จะแสดงตัวเนี่ยพอมันมืดมันก็สามารถแสดงพลังงานตัวเองได้ชัดขึ้นกว่าตอนที่มันมีแสงสว่าง เขาก็เลยเจอซึ่งจริงๆถามว่า เขาก็เดินไปเดินมาอยู่ทางนั้นนะทั้งวันแหละกดกิ่งอยู่ทั้งวันตักอยู่ทั้งวันอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าไม่มีใครทำบุญไปให้เขา หรือทำแล้วเขาไม่รับหรือทำแล้วเขาไม่ไปมันก็จะต้องวนอยู่อย่างนั้นซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วว่า อายุของเขาเมื่อตายไปแล้วมันไม่ใช่อายุมนุษย์แล้วมันต้องเป็นอายุทิพย์ของเขาอย่างถ้าเกิดเขาอายุ ไขแปดสิบแล้วเขาตายตอนห้าสิบอีกสามสิบปีที่เหลืออย่างน้อยต้องคูณเท่ากับสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาก็คือ อายุเขาก็คือห้า ห้าสิบปีเราเท่ากับหนึ่งวันของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้รับบุญกุศลไม่ได้อะไรเลยเขาอาจจะต้องวนเวียนอยู่ตรงนั้นจนเรียกว่าโรงแรมสลายเป็นผงไปแล้วก็ยังอยู่คืออยู่เป็นพันปีเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดมีคนทำบุญสวดมนต์ไปให้บ้างบางทีเขารับอนุโมทนาได้เขาก็พอจะไปได้ แต่ถ้าเกิดเราทำไม่เป็นบางครั้งเขาก็ไม่คือพวกนี้เขาค่อนข้างตายด้วยความหวาดกลัวโดยเฉพาะฝรั่งบางครั้งทำบุญให้เขาก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเอาพระนิมนต์พระมาเขาไม่รู้จักพระสงฆ์ด้วยซ้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบไปทำบุญโรงแรมนิมนต์พระสงฆ์มาบางครั้งเขาก็ไม่รู้เขาก็รับไม่ได้ เราก็ต้องพยายามหาทางที่จะทำยังไงที่จะทำให้เขาเห็นแสงสว่างหรือรับให้ได้ก็เหมือนอย่างที่เคยบอกคือเราก็ น้อมบารมีพระน้อมบารมีพระโพธิสัตว์ซึ่งมีแสงสว่างของบุญมากกว่าแล้วก็บอกให้เขามารับมาอนุโมทนาแล้วก็ทำบ่อยๆมันก็จะค่อยๆค่อยๆไปได้ ถามว่าน่ากลัวไหมเคสนี้ไม่ใช่ลักษณะของผีอาฆาตผีหลอกที่น่ากลัวเลย
อืม
เพียงแต่ว่าด้วยความที่มันตายเยอะแล้วคนปกติมันค่อนข้างหลอนกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นพอเห็นอะไรวับวับแวมแวมมันก็ทำให้อดอดกลัวไม่ได้ซะมากกว่า
อือฮึนะฮะ
ผมว่ามีคำถามสองข้อครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยทำไมผีถึงต้องออกมาตอนกลางคืน เออกับต้องต้องเป็นช่วงเวลาคนเดียวอ่ะสังเกตอยู่ในหนังผีหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆทำไมต้องช่วงที่อยู่คนเดียวแต่ว่าคนเยอะๆทำไมผีไม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วต้องเป็นตอนกลางคืนด้วย
ก็คือมันมีอยู่สองอย่างคือ ตอนกลางคืนกับการอยู่คนเดียวเนี่ยมันทำให้จิตเราจินตนาการและอุปาทานได้ง่าย เพราะฉะนั้นมันจึงมีสถิติของการเจอผีเยอะกว่าแต่การเจอตอนกลางคืนกับการเจอคนเดียวไม่ได้แปลว่าที่เราเจอคือของจริงทุกครั้งต้องบอกว่าเกินครึ่งคือคิดไปเอง
อืม ครับ ครับ อ
อาจจะเป็นืเงาต้นไม้เป็นหมาเดินผ่านเป็นกระรอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนกับการเจอมันเยอะกว่า
ม
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ
อืม
ถ้าเป็นผีจริงๆเนี่ยการที่เราเจอกลางคืนก็เพราะว่า ในลักษณะของผีที่เขามีพลังงานน้อยมันก็เหมือนแสงสว่างที่มันแบบเป็นแสงหิ่งห้อยอ่ะถ้าเกิดตอนกลางวันแดดมันแรงอย่างเงี้ยเราก็มองไม่เห็นภาพของเขาแต่พอกลางคืนมันก็ทำให้ถึงแม้ว่าเขาพลังงานน้อยมันก็จะพอเห็นเงาลางๆได้ง่ายมากขึ้น
ครับ
อืม
ผนวกกับเวลากลางคืนเป็นเวลาที่จิตเราค่อนข้างเบาสบายกว่ากลางวันซึ่งเราจะวุ่นวายกับเรื่องงานเรื่องอะไรสารพัดกลางคืนเหมือนเราจะนอนจะพักผ่อนจะอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วจิตมันเบากว่าโอกาสที่จะเห็นมันก็เลยง่ายขึ้น
อืม
แต่จริงๆเขาเดินตอนกลางวันแหละ
แล้วไอ้อาการ ไออาการที่แบบว่าบางทีตอนกลางวันก็เกิดนะฮะผมก็เคยเกิดอากรณีอย่างเงี้ยคืออยู่ดีมันรู้สึกมีเซนส์อะไรบางอย่างไอ้คำว่าเซนส์อะไรบางอย่างเนี่ย จริงๆมันคือเราได้รับ พลังงานหรือว่าได้สัมผัสเรื่องผีๆไหมฮะ หรือว่ามันคิดไปเองหรืออะไรแต่มันเป็นอย่างเงี้ยมีหลายคนในโลกมนุษย์เนี่ยที่มันเกิดอาการอยู่ดีคนที่ไม่ได้รู้เรื่องเลยก็เฮ้ยมีอาการขนที่เขาเรียกว่าขนหัวลุกบ้างหรือว่ามันจะมีเซนส์อะไรบางอย่าง มันเกี่ยวข้องกันได้ไหมฮะหรือว่าจินตนาการไปเอง
คือ มันก็มีทั้งอุปาทานและและเป็นเรื่องจริงแต่ว่า เราก็ต้องมานั่งคิดว่าอยู่ดีๆเราจะขนลุกขึ้นมาโดยไม่ได้คิดอะไรก่อนมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลักษณะแบบนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างผ่านมาใกล้ๆเรา
อืม ครับ
แล้วมันเป็นจังหวะที่เราแบบอย่างต้าจะเพิ่งแบบนั่งแต่งเพลงเพลินๆแล้วใจมันเบาๆพอดีพอเขาผ่านมาพอดีมันก็เลยโป๊ะเขาให้ได้ง่ายอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันก็
ของผมอะเคยเจอเคยเจอตอนกลางวันเลยครับ เดินไปหลังบ้านแล้วอยู่ดีๆก็มันจะมีเซนส์แบบเอ้ย รู้สึกเหมือนกับวูบวาบแล้วจะตกใจกลัวแล้วก็รีบออกจากจากโซนตรงนั้นน่ะมันเกิดอาการอย่างนั้นไม่แล้วก็ไม่เคยเกิดอีกเลย
ก็คือมันเป็นจังหวะที่ใจเราแบบเพลินๆพอดี มันก็เลยทำให้สัมผัสได้คือมันก็อาจจะเขาก็อาจจะอยู่แถวนั้นมานานแล้วหรืออาจจะเป็นผีหรือเทวดาที่เขาผ่านไปผ่านมาพอเราสัมผัสได้มันก็จะแบบวึบขึ้นมาอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นไปได้
ครับ อืม
ถ้ามันเป็นในกรณีที่แบบต้าไม่ได้แบบคิดไปก่อนเองว่าจะเจอผีเจออะไรมันก็เป็นไปได้ที่จะน่าจะเป็นของจริง
อืม
อืม
ครับผม
แล้วอีกข้อหนึ่งครับอันนี้ข้ออันนี้อาจจะดูกวนๆหน่อยแต่ว่ามันอยากจะรู้จริงๆคือในกรณีพี่มีผีที่เขาไปกดออดตรงนั้นนะฮะ กดออดที่ห้องใช่ไหมฮะ ถ้าเราเอาออดออกไปเลยสมมติเราต้องอยู่ห้องนั้นประจำแล้วเรากลัวหรือรำคาญหรืออะไรก็ตามแล้วเราเอาออดออกไปเนี่ย มันจะเกิดอาการอะไรขึ้นมาหรือจะมีเสียงออดอยู่ในกรณีที่เป็นเป็นผีหลอกหรืออะไรเงี้ยฮะ หรือว่ามันจะกดออดไม่ได้ละแล้วเขาก็ต้องไปหาวิธีอื่นหรือว่าจะต้องมีเสียงออดอยู่ดี
ก็ เราอาจจะ ได้ยินเสียงออดยากขึ้น เพราะว่ามันไม่มีรูปแล้ว
อืม
มันมีแต่นามแล้ว
อืม
แต่ถามว่าผีทำให้ได้ยินเสียงได้ไหมยังคงทำได้อยู่
อ
แต่ว่าผีตัวนั้นต้องมีพลังงานมากสักหน่อยนึง
ืม
คือในจิตของเขาเขาก็ยังค่อนข้างวนกับว่าตรงนี้ยังคงมีออดอยู่แล้วก็ก็จะพยายามทำงานซ้ำๆของเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาตายแล้วหรือว่าเขาไปตรงไหนไม่ได้แล้วถ้าบังเอิญคนที่อยู่ตรงนั้นใจมันเพลินๆมันเบาๆมันก็อาจจะได้ยินเสียงแต่เสียงทีเนี้ยเสียงมันจะไม่ได้มาจากเสียงกลิ่นของออดจริงๆแต่มันเป็นเสียงที่ส่งมาในจิตของเราเลยแล้วเราจิตมันก็ออกมาที่ธาตุคือหูเราเราก็เลยนึกว่าได้ยินเสียงออด
ครับ อืม
อะไรอย่างนั้นมันสามารถทำได้เหมือนกันแต่จะยากกว่าถ้ามีออดอยู่ด้วยจะทำง่ายกว่า
ครับ
อืม
โอ้โหนี่ถ้าเป็นพล็อตหนังผีก็ เปลี่ยนจากเสียงออดเป็นเสียงแบบเหมือนคนเคาะแล้วแบบเคาะเป็นสัญชาตญาณอะแล้วเป็นเสียงเคาะประตูแทนต๊อกต๊อกเหมือนเขากดออดแต่ไม่มีออดนี่หลอนกว่าเดิมอีกนะ
มันก็จะหลอนกว่าเดิมว่าเฮ้ยออดไม่มีแล้วมันเสียงมา
อืม
<laughs>
จากไหนอะไร
ก็เป็นเสียงเคาะไงเหมือนกับว่าไอ้ผีก็ยังมาเคาะอยู่แต่ออดไม่มีแต่เป็นเสียงเคาะไม้ละอันนั้นยิ่งหลอนเลย
ครับ
ใช่
นะฮะ ก็เป็นหนึ่งเคสนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่คนดูเป็นล้านวิวเลยนะฮะล้านกว่าวิวสำหรับเรื่องนี้ก็ชื่อเรื่องก็น่าน่ากลัวอยู่นะครับโรงแรมร้อยศพอยากจะไปฟังหลอนๆนี่ก็แนะนำไปฟังได้ที่ The Ghost Radio นะครับวันนี้ก็ทางรายการ GHOST Guru ก็ต้องขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ให้เราเอามาวิเคราะห์ในมุมมองอีกแบบหนึ่งของพวกเรานะครับก็ขอบคุณ
อ๋อแล้วก็
อ่ะครับผม
บอกอันนี้นิดนึงคือเดี๋ยวบางคนฟังแล้วกลัวแล้วเดี๋ยวไม่ไปเที่ยวทางใต้กัน คือต้องบอกว่าไม่ไม่ต้องกลัวผีแบบนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับเราถ้าเกิดเราไปแล้วเราก็สวดมนต์แผ่บุญให้เขาบ่อยๆเนี่ยเราได้ประโยชน์ด้วยซ้ำคือจะได้ไปช่วยเขา
อ่า
เพราะว่ามันก็คงยังมีติดค้างอีกเยอะโดยเฉพาะผีที่แบบเป็นเป็นฝรั่งต่างชาติซึ่งบางครั้งเขาไม่เข้าใจเรื่องบุญเนี่ยบางคนคิดว่าทำบุญโรงแรมแล้วเขาก็คงไปบางเขาก็ไม่ได้ไปหรอก
ใช่
คือเราต้องค่อยๆสวดมนต์ค่อยๆแผ่เขาบ่อยๆนึกถึงเขานึกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะไปแล้วก็เขาก็จะไม่มาหลอกเราหรอกเขาก็จะมาคุ้มครองมาดูแลเรานี่แหละมันก็ไม่ต้องกังวลเราสามารถไปเที่ยวได้ปกติหรือคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมก็อาจจะพยายามปฏิบัติธรรมสวดมนต์แผ่บุญให้เขาบ่อยๆด้วยก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่ง
อืมนะครับก็ช่วยช่วยช่วยกันเอาคนเป็นนี่แหละฮะช่วยคนตายนะครับให้ไปสู่จุดที่เขาควรจะต้องไปอยู่นะครับก็ทำกันได้ในแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานะครับ
ใช่
คลินิกแพทย์หญิงสุธาทิพย์นะครับจังหวัดสระแก้วนะครับใครที่อยากสนับสนุนรายการนะครับ ได้ทุกช่องทางเลยจะซื้อเสื้อก็ได้หรือว่าซื้อสินค้าก็ได้หรือว่าจะสนับสนุนการให้ดาวหรือว่าสมัครสมาชิกใน Facebook ก็ได้นะครับว่าอาจารย์รอบที่จะมา live streaming คุยกับทุกคนทุกวันเสาร์นะครับสามทุ่มมีอะไรสอบถามคุยกันสดๆได้เลยนะครับทุกสามทุ่มของวันเสาร์นะครับแต่ถ้าใครพลาดหรือว่าไม่อยากนอนดึกหรือว่านอนดึกไม่ได้นี่ก็ต้องมาดู rerun ก็ได้นะครับทุกวันพุธ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณเราจะเอาเทปต่างๆ ของการ live streaming มา rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับ เทปใหม่ๆนะคะก็จะคุยกันทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณ ก็เมื่อไหร่ที่สถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะกลับมาบันทึกเทปเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์โควิด ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนนะครับ เทปหน้าเราจะคุยเรื่องแลนต่อนะครับ ติดตามมาได้ที่นี่ GHOST GURU รู้เรื่องผี และคุณจะไม่กลัวผี วันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ